ติดตั้งตัวประคองโซ่แบบรถวิบากด้วยการเจาะรูตาบเกลียวยึดน็อตนะฮะ ส่วนใครที่จะทำการเชื่อมก็เชื่อมได้เลยครับก็เชื่อมตรงนี้ได้จืดได้เลยนะฮะโอเคไปดูแล้วว่ามีขั้นตอนและวิธีทำยังไงบ้างโอเคไปดูนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้เครื่องมือที่ต้องใช้มีอะไรบ้างครับหนึ่งครับขาดไม่ได้เลยคือ สว่านนะฮะใช้ในการเจาะรูเพื่อทำการตับเกลียวครับ วิดีโอนี้ผมจะทำ ยึดติดตั้งแบบ ตับเกลียวครับเพราะ ตัวนี้นะฮะ ตัวติดตั้งตัวนี้มันมีตัวยึดน็อตมาให้ฮะหรือว่าเราจะเชื่อมติดกับสวิงอาร์มแบบนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำแบบ ใส่น็อตยึดน็อตเอานะเจาะตับเกลียวแล้วยึดน็อต หรือว่าจะใครจะตับไม่ตับเกลียวก็ยึดเชื่อมก็ได้ฮะแล้วแต่คลิปนี้ผมจะทำให้ดูแบบวิธีเจาะรูตับเกลียวยึดน็อตเอานะฮะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยคือตัวขา ยึดกับตัวประคองโซ่นะฮะแบบนี้ อาจจะเป็นตัวแบบสไลด์ได้นะฮะตัวนี้ใครสนใจสอบถามได้นะฮะตัวนี้ผมทำอยู่นะฮะ ทำขึ้นมาอันนี้เหล็กหนา5มิลนะฮะเหล็กโคตรหนาเลยนะฮะ แล้วก็อีกตัวสำคัญคือตัวประคองโซ่อันนี้มีขายในแอปออนไลน์นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับตัวตับเกลียวตัวนี้ด้ามตับเกลียว ดอกเจาะ7มิลนะฮะ ดอกตับเกลียว M8 คูณ 1.25 นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือน็อตในการยึดนะฮะใช้น็อตหกเหลี่ยมนะฮะ4ตัว โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการทำมาเลยครับ เบื้องต้นครับเราก็ทำการ mark ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะทำการ mark นะฮะเราจะต้องถอด ตัวนี้แยกออกก่อนนะฮะโดยการขัน หกเหลี่ยมตัวนี้ออกจากกันครับเพื่อเราจะเอาไป สวมกับโซ่นะฮะเพื่อจะดูตำแหน่ง mark ในการเจาะนะฮะ อันนี้เป็นน็อตหกเหลี่ยม M4 นะฮะขันออกให้หมดครับแล้วก็สามารถแยกออกจากกันแบบนี้ นะฮะจากนั้นขอขยับกล้องนะ เราก็นำตัวประคองโซ่ที่เราแยกแล้วครับเอามาสวมแบบนี้นะฮะ สวมเนี่ยแล้วก็ประกบเข้าเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ย เราจะต้องทำการแยกก่อนครับแล้วค่อยสวมนะฮะ แล้วก็ขันเข้าไปนะฮะ ขันน็อต3ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิม หรือว่าใครขี้เกียจถอดก็ถอดกิ๊บโซ่ออกก็ได้นะฮะ แต่ผมขี้เกียจถอดกิ๊บโซ่นะฮะก็แบบนี้ก็คือว่าง่ายเหมือนกันนะฮะ ก็ขันไว้เหมือนเดิมนะฮะ จากนั้นเราก็นำตัวนะขายึดตัวนี้ครับ ใส่น็อตร้อยน็อตเข้ากับตรงนี้นะฮะ2ตัวนะ จะใช้น็อตนะน็อตดำตัวนี้นะฮะ ใส่เข้าไปฮะแบบนี้ หูน็อตจะพอดีเลยครับที่ผมทำขึ้นมานะอันนี้แผ่นขายึดตรงนี้นะผมสั่งตัดเลเซอร์มานะฮะแล้วก็มาพับเชื่อมเอานะฮะเป็น90องศา เนี่ย อันนี้ผมสั่งตัดเลเซอร์มานะฮะ ตัวนี้เฉพาะ ขาแต่ง แบบวิบากแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะตัวนี้จะสไลด์ได้นะครับเนี่ย เราก็ขันให้มันตึงๆก่อนนะครับ นี่ จากนั้นเราก็มาขยับหาตำแหน่งนะฮะ ว่าเราจะใส่ตรงไหนนะในการติดตั้งครับ เราให้ ตัวประคองโซ่ครับให้มันประคองโซ่ในลักษณะใกล้ๆกับสเตอร์ห่างกันประมาณสัก2 เซนนะฮะไม่ต้องชิดแบบนี้เกินนะฮะ ให้อยู่ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้มันจะทำหน้าที่ ประคองโซ่ให้วิ่งเข้า ฟันสเตอร์แบบไม่ต้องเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะกันโซ่มันโยกหรือว่าเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะอันนี้จะป้องกันโซ่หลุด ได้ดีมากครับสำหรับรถวิบากนะเพราะ รถวิบากมันจะมีช่วงยุบ ขึ้นยุบลงของโช้คค่อนข้างจะเยอะมากกว่ารถทั่วไปนะฮะตัวนี้จะช่วยได้เยอะมากนะฮะ เนี่ย ให้เราฮะให้ห่างประมาณสัก2 เซนนะฮะจากฟันยอดฟันสเตอร์มาหามุมตรงนี้นะฮะให้อยู่ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นเราก็ทำการ mark ไปเลยนะ ถ้าใครจะเชื่อมก็เชื่อมติด arm swing arm ได้เลยนะเหล็กตัวนี้มันจะพอดีกับ swing arm โซนิก เทน่าอะไรจะพอดีเลยครับ แล้วเราเสมอตรงนี้ก็เชื่อมก็ได้นะฮะแต่นี้ผมจะทำการ เจาะรูตับเกลียวนะฮะ โอเคนะผม ให้ห่างสักนิดนึงนะฮะประมาณนี้นะฮะ ไม่ต้องชิดกับสเตอร์เยอะเกินนะฮะตรงนั้นเราก็ทำการ mark นะฮะ เอาสีแต้มๆก็ได้นะฮะ โอเค ถ้าใครมีสีเมจิกก็สีเมจิแต้มก่อนก็ได้นะฮะ เนี่ย ให้ห่างสักประมาณเซนครึ่งหรือ2 เซนนะฮะจากมุมนี้กับ สเตอร์นะฮะอย่าไม่ต้องชิดแบบนี้นะ ให้มันมีระยะห่างนิดนึงนะฮะ เนี่ยตัวนี้เราก็เอาเสมอขอบ swing arm นี้นะฮะ จากนั้นเราก็ เอากาเมจิกครับหมาย ตรงที่เราจะเจาะนะสำหรับใครที่จะยึดน็อตนะฮะ แต่ใครจะเชื่อมติด swing arm เลยก็ไม่ต้อง เนี่ยเราก็แค่ mark ตำแหน่งนี้หัวท้ายก็พอแล้วก็เชื่อมติดเลยนะ โอเคเราจะทำการเจาะรูครับตามที่เรา mark นะฮะก็นำดอกเล็กๆมาเจาะก่อนนะเพื่อให้ง่ายต่อการเจาะนะฮะ เราก็เจาะตามที่เรา เอาสีเมจิกหมาย นะ แบบนี้นะฮะ ให้เราเอ็นรถนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เจาะ แต่ถ้าใครไม่อยากเจาะนะยุ่งยากก็เชื่อมติดเลยก็ได้ง่ายดีฮะ จากนั้นเราก็ทำการตับเกลียวนะฮะ โดยใช้ดอกตับนะฮะขนาด M8 คูณ 1.3 นะฮะ วันนี้ผมจะใช้ด้ามขันฟรีนะ แบบแก๊กๆๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าได้มาฟรีนะฮะคือเสียเงินซื้อเหมือนกันแต่คือว่า มันสามารถฟรีซ้ายฟรีขวาได้นะฮะ เนี่ย แบบหนึ่งนะฮะ เนี่ยมันฟรีแบบนี้นะฮะ ฟรีไม่ใช่ว่าไม่ได้เสียเงินซื้อนะฮะ ฟรีถือว่าด้ามเนี้ยสามารถแก๊กแก๊กได้นะ ไม่ต้องกลัวหักกลัวงอนะ แน่นๆนะ ผมจะใช้ ดอกตับ3ดอกนะ อันนี้เป็นดอกขยายนะ โอเค เดี๋ยวก็สามารถใส่น็อตได้เลยนะฮะ อันนี้ผมอาศัยที่ดอกตับเอานี่คือว่าผมอนาคตอาจจะได้ถอดออกนะมันจะง่ายกว่า โอเค นี่เรียบร้อยนะฮะจากนั้นเราก็ใส่น็อตนะฮะ เป็นน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ นี่ครับง่ายๆครับ ตัวนี้เราถอดตัวนี้ออกก่อนนะฮะมันจะขันไม่ได้ ให้ประแจหกเหลี่ยมขันไป ตึงก่อนนะครับ ขันเข้าทีละนิดละนิดให้เสมอกันนะฮะมันจะขัดกันนะถ้าเราขันฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเข้าแน่นก่อนไม่ได้นะฮะ อย่างเงี้ย ก็เรียบร้อย นี่ผมใส่แหวนสปริงด้วยนะฮะ สำหรับสายวิบากสายฝุ่นโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ขาตัวนี้ครับเหล็กหนา5 มิลนะฮะ ตัวข้างล่างก็ใส่เหมือนเดิมนะฮะ นี้เราสามารถสไลด์ได้ครับบางคนใส่สเตอร์ เบอร์ไม่เท่ากันนะฮะถ้าเราสเตอร์ใหญ่เราก็สไลด์ลงแบบนี้ได้นะสเตอร์เล็กสเตอร์ใหญ่ ตัวนี้มันต้องประคองโซ่ไว้นะฮะ นี่ฮะ ได้หมดเลยครับสเตอร์เล็กสเตอร์ใหญ่ คือสามารถ common ได้หมดเลยนะฮะ รุ่นสเตอร์ไหนก็ใส่ได้นะฮะ มันจะช่วยในเรื่องโซ่ไม่เหวี่ยงนะฮะ โซ่จะวิ่งกลับมาหาฟันสเตอร์แบบ ไม่หลุดโซ่นะฮะโซ่ก็ไม่หลุดนะฮะเหมาะสำหรับสาย enduro สายวิบากโดยเฉพาะเลยนะฮะ ตัวประคองกับตัวขายึดตัวประคองโซ่นะฮะ นี่ฮะเรียบร้อยครับทุกคนนะ ถ้าใครไม่อยากเจาะตับเกลียวแบบนี้ก็เชื่อมได้เลยนะเหล็ก5 มิลสบายมากครับรับ รองรับการเชื่อมได้นะฮะ
ฮัลโหลพี่รถ
เรียบร้อยครับ
นะไอแต่ ไอไฟหน้าไม่ออกนะ
นี่เรียบร้อยนะฮะ
ได้ แนะนำเอาสวิตช์ ตามสเต็ป
เรียบร้อยครับสำหรับ การติดตั้งตัวประคองโซ่แบบวิบากนะแบบรถสูตรเลยโดยจะให้ดูอีกคันนะฮะว่ารถสูตรเป็นยังไงนี่ครับแบบรถสูตรเป็นยังไงนะอันนี้ของ รถสูตรนะฮะก็ประคองโซ่แบบนี้เหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนของรถสูตรเลย ก็จบไปครับวิธีการติดตั้งตัวประคองโซ่แบบรถวิบากถือว่าสำหรับรถวิบากนะฮะ ตัวนี้มีขายในออนไลน์นะแต่ส่วนขาตัวนี้ผมทำขึ้นมาเองก็คือว่า เป็นงานสร้างนะสั่ง ให้ลงกลึงนะฮะตัดด้วยเลเซอร์นะเครื่องเลเซอร์ตัดมาแล้วก็ทำการพับแล้วก็เชื่อมนะฮะหลังให้แข็งแรงนะ เจาะรูให้เพื่อทำการเจาะตับเกลียวแบบนี้ได้นะหรือว่าเราจะเอาไปเชื่อมติดกับ swing arm เลยก็ได้นะถ้าเจาะนี้เหมาะสำหรับ swing arm ที่เป็นอลูมิเนียมนะจะต้องทำการยึด ตับเกลียวแบบนี้เอานะแต่ถ้าเป็น swing arm ที่เป็นเหล็กนะก็สามารถเชื่อมติดได้เลยโอเคครับผม